สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับอาจจะมีการ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงฮะ ก็เลยต้อง ซื้อหน่อยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายรายงานตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตแชร์สักครู่ฮะ สวัสดีไปทางหลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ดีนะครับทางFacebook ก็ดีทางหลายๆทางนะครับ TikTok อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ TikTok ค่อยว่ากันนะครับ เพ <coughs> ราะว่า TikTok พูดไม่ได้ หมายถึงว่าไปพูดในเขากับเขาไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องแยกต่อไปนะครับ สักครู่นะ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็รายงานตัวหน่อยแล้วกันนะครับมาอย่างรวดเร็วนะฮะเป็นการ <coughs> วิเคราะห์นะครับอันนี้ไม่ได้จุดธูปนะครับเดี๋ยวอีกวันสองวันก่อน ค่อยว่ากันเดี๋ยวกลัวผมจะลืมนะฮะ ก็เลยต้อง นี่ก่อนนะครับสักครู่ ไหนล่ะ เป็นหวัดครับอากาศเปลี่ยนนะช่วงนี้ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะฮะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะฮะ มันต้องซื้อครับ ก็ไปแบบรวดเร็วนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายสำหรับงวดนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตสักครู่ ก่อนที่จะไปนะครับในงวดนี้นะฮะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน นี่นะครับ นี่เนาะ คือจริงๆรอบนี้เนี่ยหมดแล้วล่ะแต่ผมตุนไว้ให้อยู่สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับ ตุนไว้ให้คืออะไรครับ คือคนที่ชมไลฟ์สดณตอนนี้เท่านั้นนะครับ ตุนไว้ให้ นะครับสักครู่ จริงๆหมดแล้วนะครับ รอบนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่ครับ รัฐบาล เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อย ครับเรียบร้อยครับ มา รายงานตัวกันหน่อยเนาะสวัสดีคุณสุวรีครับคุณเพื่อนจ๋านี่นะฮะที่ผมพูดถึงตอนนี้นะครับคือ สำหรับ ที่ชมไลฟ์สดณตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่เกินบ่ายสองนะเพราะบ่ายสองวันนี้จะจัดส่งให้นะครับ รอบนี้พอแล้วนะครับแต่บางคนว่าจริงหรือเปล่าจริงฮะจริงๆมันมีอีกเยอะเลยแหละครับแต่ว่าแค่นี้พอวันนี้จะให้เท่านี้นะครับ1ชุด1ชุดนี่นะครับประกอบไปด้วย2ใบเนาะนี่เรียกว่า1ชุดนะครับ1ชุดได้ไปแบบนี้นะครับ1ชุดนี่คือ1ชุดนะ2ชุดก็เป็น4อย่างนี้ฮะ2ชุดก็เป็น4อย่างนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่10ชุดนะครับ10ชุดนะ10ชุดก็คือ20ใบนะฮะ ที่จะให้สำหรับคนที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านไหนอยากจะได้นะครับอันนี้คืออะไรฮะโอ้บางคนคืออะไรวะเนี่ย อะไรอยู่ดีๆพูดขึ้นมานู่นนี่ฮะนะอันนี้คือหู ชื่อนะครับถูกหวยครับ หูถูกหวยนะครับ หูแปลว่ายันนะครับ เขียนสำหรับเอามาเล่นในการเสี่ยงโชค เล่นหวยเสี่ยงลอตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับ สินแสของทางจีนเป็นคนเขียนขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็นสติกเกอร์ทำพิธีเรียบร้อยนะครับปลุกเสกตามศาสตร์จีนโบราณเลยฮะนี้ ใช้แล้วเฮงครับติดโทรศัพท์ได้ติดหน้าบ้านได้ติดประตูติดรถยนต์มอเตอร์ไซค์กระเป๋าสตางค์ติดได้นะครับ วันนี้ให้10ชุดเท่านั้นสำหรับคนที่ชมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะในกลุ่มให้หมดไปแล้วนะฮะ ในกลุ่มให้หมดไปแล้วสำหรับท่านที่ชมอยู่และจะส่งวันนี้วันนี้คือวันที่28นะฮะถึงน่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนไม่เกินวันที่1นะครับถึงนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนขนส่งใหม่นะครับ เพราะว่าขนส่งอีกขนส่งหนึ่งนั้นน่าจะ3วันนะฮะอันนี้น่าจะวัน2วันถึง ทักมาหลังไมค์นะฮะด่วนก่อนบ่าย2โมงครับจัดส่งวันนี้นะฮะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ถึงพรุ่งนี้อยู่ไกลก็มะรืนนะฮะไม่เกินวันอังคารถึงนะครับ ทักมานะฮะท่านไหนอยากจะได้เอาไปติดโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าใครอยากจะได้พิมพ์เขาสนใจตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมทักกลับไปก็ได้นะครับ นี่นะฮะหูถูกหวยนะครับติด โทรศัพท์ครับ ติดโทรศัพท์ ติด ดึงออกมาเนาะติดประตูหน้าบ้านดีนะฮะ นี่นะครับใครที่ไม่เคยมีโชคมีลาภนะครับ นะชมย้อนหลัง ทันไหม คนชมย้อนหลังทักไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งอีกรอบนึงวันที่ น่าจะวันที่10นะฮะเอาไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกนี่ค่อยส่งนะครับเอาเท่านี้ก่อนให้20ใบเท่านั้นนะฮะทักมานะครับทักมานะตามนี้ อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงครับนี่ตัวอย่างผมโทรศัพท์หยิบไปแล้วไม่เป็นไรตรงลิงก์ฮะตรงลิงก์นะครับใครที่ไม่ทันนะครับซื้อลอตเตอรี่เดินไปหาเลขที่เราชอบไม่เจอนะครับกดเข้าไปอ่ะตอนนี้เว็บล่มอยู่นะฮะ กดเข้าไปนะครับ นักคราลอตเตอรี่ออนไลน์นะฮะอันนี้ถูกกฎหมายนะฮะมีลอตเตอรี่จริง ถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆอย่างนี้นะครับให้เขาไปขึ้นให้โอนตังให้เรานะครับ หรือ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอยากจะเอาใบต้นฉบับ เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับ เนาะอย่าให้มันเป็นหวยอลวงอลเวงนะฮะ2ตัว3ตัวอย่างนี้โอนให้ครับหากอาจจะ 1 2 3% ประมาณนี้นะฮะ ตามที่ไปขึ้นนั่นแหละ 1% นะครับ เนาะตามนี้นะฮะ3ตัวหน้า3ตัวท้ายตรวจรางวัลส่งให้โอนให้นะครับมีสลากจริงถูกกฎหมายนะฮะรับประกันอันนี้ นักคราลอตเตอรี่กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ วิธีทำง่ายๆเนาะ1สมัครสมาชิกไปก่อนครับสมัครกดจิ๊ดๆใส่เลข เวลากด OTP นะครับกดจิ้มไปก่อนนะมันถึงจะเด้งมาไม่ใช่รอตอนแรกผมก็รอนะครับทำไมไม่มาสักทีวะกดไปก่อนเดี๋ยวมันก็ค่อยมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็เวลาเราสั่งซื้อคล้ายๆกับซื้อของ Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยแหละครับจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ เนี่ยผมก็มีตัวอย่างให้ดูจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะแล้วก็ ก็หาเลขได้เลยครับเอา2ตัวท้ายอย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าพิมพ์14แล้วมันก็จะขึ้นมาครับ14ทั้งแถบเลยฮะ เนาะ เดี๋ยวคุณเบญญาภาเมื่อกี้ใช่ไหมคุณเบญญาภาเดี๋ยวทักไป ทางไลน์ก็ได้ ทักไปทางไลน์ก็ได้นะ บูชา ถ้าสองนี่นะครับ1ชุดเนี่ยนะครับ2ใบอย่างนี้รวมส่งแล้วนะครับ168 3ใบไม่ใช่3ใบ2ชุดก็268นะฮะ3ชุด404บาท อันนี้คือราคารวมส่งให้แล้ว นะครับ นะติดโทรศัพท์อันนึงติดประตูบ้านอันนึงโทรศัพท์2เครื่องก็ติดมา2เครื่องแล้วครับ เนาะ แต่ผมติด2อันเลยนะนี่เช่นอย่างนี้นะฮะ ผมจะติด5ผีอันนึงแล้วก็ติดอันนี้อันนึงนี้ครับติดเนี่ย แกะออกก่อนนะครับติดเอาแต่สีทองทองไว้ นะตามนี้ นะลอตเตอรี่เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปไหน80 บาทนะครับ80 บาท ใบละ80 บาทนะครับ แต่รวมค่าบริการแล้ว101เหมือนเดิมครับ <laughs> มันเป็นค่าบริการ <coughs> แต่ก็ดีกว่าเราไปซื้อเป็นชุดเนาะ ถ้าเราซื้อเป็นชุดนะครับที่ไปตามแผงนะฮะ2ใบ300อย่างนี้นะฮะ4ใบ500ใช่ไหมบางที5ใบ650ด้วยซ้ำไป อันนี้เรื่องจริงนะฮะผมไปซื้อมาแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆ ฉะนั้นก็เลยโอ้นี่สบาย เลขเข้าปุ๊บระบบปุ๊บเอาละครับจิ้มได้เลยนะฮะ2 4ชุด4ใบอะไรนี้เป็นก็400อย่างนี้เนาะใช่ไหม ประมาณนี้แหละอ่ะลองไป ดูแล้วกันนะครับนั่นคือ นัคราลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะอันนี้ถูกกฎหมายแน่นอนนะครับโอ้ต่อไปนี้ผู้สนับสนุนเยอะเหลือเกินนะครับสนับสนุนแบบถูกกฎหมายนะไม่ใช่ให้ไปซื้อหวยนู่นนี่นั่นอันนี้ผิดกฎหมายนะครับนะ เอาแบบถูกกฎหมายนี่ตอนนี้ก็ จะเริ่มฤดูทำนาแล้วนะครับปุ๋ยก็มีนะฮะ นะอันนี้ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะ <coughs> ปุ๋ยก็คือฮิวมิกซ์นะครับ บางท่านเนี่ยคือ เขาเรียกอะไรนะฮะไปใส่ยูเรียอะไรพวกนี้แพงนะครับ 1,500 อันนี้เอาไปนะครับฉีดแต่บางคนขี้เกียจฉีดเนาะ ใส่ สารจับใบหรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าจะผสมปุ๋ยพวกยูเรียก็เอาเป็นปุ๋ยเกล็ดอะไรก็ได้ครับปุ๋ยน้ำฉีดอย่างนี้ครับได้ผลผลิตเยอะแล้วก็ถูกกว่า จริงๆปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะครับ 1,500 อันนี้ สมมุติว่าซื้อปุ๋ยเกล็ดมากิโลแล้วไม่กี่บาทแล้วครับ100อย่างนี้นะฮะ ฉีดได้20ไร่ แล้วก็เอาฮิวมิกซ์ตัวนี้นะครับไปผสมฮะฮิวมิกซ์ตัวนี้จะช่วยแบบทำให้ตัวปุ๋ยนะครับมันเข้าไปสู่รากอย่างนี้ ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้เกริ่นไว้ก่อน นี่จะถึงฤดูแล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ดีครับ ขนาดคนทำมันอะไรนะฮะสำปะหลังเนาะ1ไร่เขาได้ไปนู่นนะครับ 8-9 ตันนะฮะ โอ้ถือว่าเยอะนะ ทำนาก็ได้เยอะๆนะฮะอ่ะใช้ได้กับทุกพืชด้วยครับ อ่ะไป วิเคราะห์รัฐบาลงวดนี้นะครับอย่าลืมนะหูใครจะสั่งได้นะตอนนี้นะครับ หูถูกหวยโดยเฉพาะบางท่านยังไม่มาไม่ทันนะฮะ บ่าย 2จะส่งให้วันนี้นะครับวันนี้ให้10ชุดเท่านั้น20ใบนะฮะตอนนี้นะคนที่ชมอยู่เท่านั้นนะครับทักมาทีหลังโน่นแล้วครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งค่อยส่งรู้นะครับวันที่10นะอันนี้เอาให้ทันงวดนี้ก่อนเอาไปติดโทรศัพท์นะครับนะ รัฐบาลครับ <coughs> เดี๋ยวทักไปหลังไมค์ก็ได้ครับทักไปหลังไมค์นะฮะเฉพาะวันนี้บ่าย 2 โมงนะครับจะส่งให้เฉพาะคนที่ชมอยู่ตอนนี้10ใบเท่านั้น1เขียนบรรจงดีเหลือเกินนะฮะ อันนี้คือตัววิเคราะห์นะครับ ตัวทูบเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อ้าว66ลืมพศฮะ <coughs> งวดที่แล้ว กราบขออภัยจริงๆฮะ904นะครับที่ให้ไป แต่จริงๆ903มีนะ แต่ว่าดูแล้วมันไม่น่าจะใช่มันเป็นตัวรองครับแต่904เป็นตัวเด่น ดันออก903นะฮะ โอ้ไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วครับเพราะว่าอะไรฮะลอตเตอรี่ผมก็ซื้อ903นะฮะแต่ว่า ไอ้แกหนึ่งไม่ได้ซื้อ <laughs> คุณรัตนาพันธ์นะฮะ มา ตัวเด่นครับ ไม่เอาเด่นละเอาทั้งหมดเลยนะครับชอบตัวไหนเอาตัวนั้น ถ้าซื้อได้ซื้อครับ เป็นความเชื่อส่วนเดียวนะฮะนี่ผมทำไม เกี่ยวกับสายใหม่เหลือเกินมันเขาก็แก๊กไปฮะเนี่ย ไม่ถนัดอีก สักครู่สักครู่ มา8เนี่ยเห็นไหมฮะจะไปก็โอเคถามใหม่1ชุด ได้2ใบนะครับรวมส่งนะฮะ168 บาท168นะครับเอาเลขมงคลนี่168ถ้าเพิ่มขึ้นไปอีก2ชุดนะครับ286 บาทนะฮะ เพิ่มไว้3ชุด6ใบนะฮะ รวมส่งแล้ว404 บาทนะฮะ ไม่มีการบวกเป็นชุดเป็นชุดนะหมายถึงว่ามันจะตกแผ่นละ59 บาทนะครับ ถ้าสั่งแผ่นเดียว ค่าส่งมันเท่ากันแล้วครับไม่คุ้มนะฮะ2แผ่นคุ้มกว่า อันนี้คิดให้แล้ว นะ คิดให้แล้วนะฮะ ค่าส่ง50 บาทของ59 บาทไม่คุ้มนะฮะฉะนั้น2แผ่นเอาไปติดโทรศัพท์ด้วยเอาไปติดประตูหน้าบ้านด้วยนะฮะหรือโทรศัพท์2เครื่องก็ได้อย่างนี้ นะคิดให้แล้ว เอาไปเถอะครับเชื่อผมเถอะจริงๆนะฮะถ้าไม่ดีผมการันตีจริงๆฮะ อันนี้ 3-4 วันเนี่ยนะครับ3ตัวแตกรัวๆแบบงงๆนะฮะ แต่งวดก่อนผมไม่ได้ไอ้นี่ให้เนาะที่มันออก65นะครับ เชื่อไหมว่าเอานี้มาเนี่ยนะครับมีคนกระซิบบอกครับ56 56 56อย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วมันก็ออก65นะครับแต่มันไม่ออก56นะแต่มันออก65คนซื้อเป็นเท่านั้นที่จะถูก <laughs> 8 1ครับ ไม่เด่นเท่าไหร่ แต่ชอบเฉยๆนะครับเพราะบ้านเลขที่ผม218นะฮะ ตามทุกงวดไม่ออกงวดหยุดปุ๊บออกทันทีใช่ไหมฮะ ฉะนั้นก็ยังตามต่อไปนะครับ81เพราะว่ามีในสูตรคำนวณด้วยนะครับ85ครับ โฟกัสตรงนี้ครับ นี่ ชอบ ส่วนตัวนะฮะ คิดว่าสูตรนี้มาแน่ๆครับ85นะฮะ87สวัสดีไปยังทาง YouTube ด้วยนะครับ89อีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้สูงหน่อยแต่ก็ อาจจะอั้นนะครับ นี่คือตัวที่เด่นไม่อยากจะตัดนะฮะอ้าว หมาเห่าใครไม่รู้ <coughs> ต่อไปครับ9 1ครับ9 7เสียงชัดไหมครับเสียงไม่ชัดบอกผมหน่อยนะ <coughs> มีเสียงลมเสียงโน่นนี่นั่นอย่าไปทนฟังนะฮะโอ้เสียงไม่ชัดมีเสียงแทรกแต่เสียงหมาเรื่องของมันครับเพราะว่ามันอยู่ บริเวณนี้ นะเราอย่าไปสนใจมันมากนะครับฟังเสียงผมพอ ให้เสียงผมชัดก็พอนะครับ91 97ผมจะเขียนไว้ก่อนนะตัวที่มันควรจะมานะครับ14 17อีกตัวหนึ่งครับ4 7ครับ ตัดไม่ลงครับ <coughs> นี่คือตัวที่ตัดไม่ลงนะฮะ ถ้าภายใน1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้นะครับ ไม่มานะครับ ถ้ามันไม่มานะ แสดงว่า ไม่ถูกครับ <laughs> ใช่ไหมเป็นความจริงนะครับถ้ามันไม่มาก็ไม่ถูกแล้วฮะ แต่คิดว่ามาแน่ๆครับสักตัวหนึ่ง นะ ตัวที่เน้นๆคือ85นะครับ นี่คือเน้นเลยนะ แต่ว่า ถ้ามาภายใน3ตัวนะครับ อันนี้2ตัวนะ ภายใน3ตัวนะครับเลขเซตนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะจับรวมๆกันให้นะ เอายังฮะ แคปไปก่อนนะครับ แคปไปก่อนนะ มา ชุด3ตัวครับ3ตัว อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ออกแน่ๆแล้วครับ85นะครับย้ำอีกแล้วนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ถูกอย่าด่ากันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับมือคุณซื้อนะฮะ ผมให้แนวทางเฉยๆว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้งี้งี้ แต่มันออกไม่ออกเรื่องของมันนะฮะอีกเรื่องนึง เพราะว่าจากการคำนวณแล้วมันควรจะมานะครับ นะแต่มันก็เอาแน่นอนไม่ได้เนาะ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าอะไรเราก็ดีครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะนอนขาไขว่ห้างอยู่บ้าน กระดิกเท้ารอวันที่1วันที่16นะฮะบางทีก็วันที่2วันที่17อย่างนี้ ใช่ไหมฮะ ไม่มีใครรู้หรอกครับไม่มีใครเก่งกว่าใครฮะ แต่ว่าความน่าจะเป็น แบบนี้ นะ แต่ยังไงก็ขอให้ถูกนะ เอาละโอเคยังครับไป3ตัวนะฮะ ชุด3ตัวครับ ที่ เมื่อวานผมลงไปให้แล้วล่ะครับ คิดว่าน่าจะมานะครับโอ้โหเพราะว่าสูตรมาชี้มาแบบนี้เลยฮะ147นะครับ149นะครับ แล้วก็179 479เอาละ แค่นี้3ตัวนะฮะแถม6ตัว พอ6 6 36นะฮะ <coughs> คำนวณเลขให้เฉยนะครับ6 6 36นะ จัดการชีวิตตัวเอง ผมค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นนะครับเลขในกลุ่มนี้นะฮะ เมื่อกี้จับไปให้แล้วเนาะ1 4 1 7 7 1 4 9 4 7อะไรอย่างนี้นะฮะ เอ้ย49มีไหมไม่มีใช่ไหมอ้าวช่างมันครับ อย่าออกแล้วกันนะ ไม่แน่นะ เนี่ย แบบนี้3ตัวครับรัฐบาล ถูกแล้วล่ะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายแต่ว่าเดี๋ยววันที่ประมาณสัก30นะ อันนั้นจะเสี่ยงทายธูปนะครับจะไปทางไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตามนี้นะ วันนี้เอาสั้นๆแบบนี้ครับสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะฮะขอให้โชคดีนะทุกท่านนะแล้วก็ แม่ ส่วนใครจะเรียนในเรื่องของการคำนวณนะครับ เสาร์หน้าเจอกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวสอนหมดเลยฮะตั้งแต่ ยังไม่เป็นนะครับจะคำนวณนู่นนี่นั่นนะมันจะได้ ถูกนะครับ เอาละขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามสำหรับงวดนี้ขอให้โชคดีเฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ